ใครที่ไม่อยากพลาดของดีๆต้องดูคลิปนี้ให้จบวันนี้จะพาไปดูการสาธิตการกดลอดช่องกันวันเสาร์อาทิตย์เราจะโชว์การกดลอดช่องให้เพื่อนๆดูตอนเวลาเที่ยงตรงของทุกวันเสาร์อาทิตย์พอถึงเวลา
วัน ทุก ต ทิ
สิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็จะเริ่มเอาตัวของลอดช่องขึ้นตั้งเตากวนไปเรื่อยๆจนเริ่มเหนียวแบบนี้ เวลาก็จะถึงประมาณเที่ยงพอดี เราก็จะเริ่มการสาธิตการกดลอดช่องเลย เป็นลอดช่องสูตรเด็ดของคุณย่าเลยนะ ส่วนตัวเครื่องกดก็เป็นเครื่องที่เราทำขึ้นมาเองบอกเลยว่าตอนกดออกมาแล้วเส้นสวยมากๆ
บอก
ตอนกดก็มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจและสนใจกันเยอะมากเลยค่ะคนดูงานเส้นของที่กดลอดช่องตัวนี้
ทุก
แค่เห็นก็คือน่ากินมากๆแล้วสูตรที่เราทำนี้จะเป็นสูตรโบราณที่หาทานยากมากน้องจะหอมใบเตยและเหนียวหนึบตอนที่กำลังกดเพื่อนๆก็สามารถถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอไว้ดูกันได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนใจลอดช่องของเรานะคะ
สุด น้อง ขอบ
มายืนดูกันเยอะเลยคือเราจะกดลอดช่องตอนเที่ยงตรงของทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างค่ะตัวเนื้อลอดช่องที่ออกมาก็จะได้เส้นสวยๆแบบนี้เลย
คือ ตัว
ตอนที่เรากดเสร็จเราก็จะมีแบ่งจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะลอดช่องสูตรโบราณของเรากินกับน้ำกะทิสูตรเด็ดบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจวิธีการกดลอดช่องของเรา
ลอด ถ้า
หรืออยากจะลองชิมลอดช่องสูตรเด็ดของพรผู้สร้างสามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างเที่ยงตรงของทุกวันเสาร์อาทิตย์
ก็ ตอน
นอกจากจะมีลอดช่องของเราแล้ว ก็ยังมีอาหารแล้วก็ขนมอร่อยๆอีกมากมายเลย เพื่อนๆสามารถพาครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวกันได้นะ รีบยิง จี พี เอส บ้านพรผู้สร้างแล้วตามเส้นทางมาได้เลย ไว้พบกันค่ะ บ๊ายบาย